มาทำแพทเทิร์นกางเกงให้ลูกค้ากันค่ะ ลูกค้าส่งรูปมาให้เมย์นะ ตัวนี้เป็นกางเกงขายาว ข้างหน้ามีจีบ2จีบ มีกระเป๋าข้าง แล้วก็มีซิปหน้าค่ะ เมย์จะขอเป็นรอบเอว รอบสะโพก รอบเป้า ความยาวกางเกง ความบานปลายขากางเกงที่ลูกค้าต้องการ พอเมย์ทำแพทเทิร์นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิ้นหน้าชิ้นหลังยังซ้อนกันอยู่นะ เมย์ก็จะก๊อปแพทเทิร์นแยกชิ้นออกมาให้ลูกค้าค่ะ โดยที่ก๊อปลงบนกระดาษสีน้ำตาล เมย์ก็ออกมาเป็นชิ้นๆ เขียนชื่อกำกับนะคะ ว่าแต่ละชิ้นคืออะไร ชิ้นหน้า ชิ้นหลังขอบเอวนะคะ แพทเทิร์นของเมย์จะยังไม่เผื่อเย็บนะ ลูกค้าต้องไปเผื่อเย็บตอนตัดผ้าเองนะคะ พอเมย์ทำแพทเทิร์นเสร็จเรียบร้อยเมย์ก็จะพับแพ็คส่งให้ลูกค้าค่ะ ใครที่อยากสั่งทำแพทเทิร์นนะ ส่งรูปมาคุยรายละเอียดกับเมย์ก่อนนะคะ เมย์ขอดูรูปก่อนว่าเมย์ทำแพทเทิร์นให้ได้หรือเปล่า แล้วก็เพื่อนๆสามารถแจ้งไซส์ได้ไหม เพราะว่าถ้าเป็นชุดที่เข้ารูปเมย์ต้องการ detail ของไซส์ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นชุดตัวหลวมก็อาจจะแบบแค่รอบอกรอบเอวรอบสะโพกอันนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความพึงพอใจของลูกค้าแล้วก็แล้วแต่แบบชุดด้วย และประเด็นก็คือเย็บเองได้ไหม หรือว่ามีช่างเย็บให้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมย์ไม่ได้มีคลิปสอนตัดเย็บทุกชุด ชุดที่เมย์มีคลิปสอนตัดเย็บต้องไปดูใน YouTube May's World นะคะ ที่เมย์มีคลิปสอนอย่างละเอียดนะ อันนี้ก็พร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่อุดหนุนเมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ